สวัสดีเช้าวันจันทร์ วันเริ่มต้นใหม่ วันแรกของสัปดาห์เนาะค่ะ เมื่อวานวันอาทิตย์หยุดงานแต่ได้เวียกอยู่พี่น้อง นี่อีนางเฮ็ดสวนเมื่อวานเนี่ย ตรงนั้นเฮ็ดใหม่ปกติเลยจะใส่เมือกใส่ใส่เมือกว่าซั่นใส่เสือกมัดเอาเมื่อเมื่อวานนี้ ทั้งตัดไม้ทั้งใส่ขวานฟันไม้จะได้แบบเป็นแหลมๆจะได้ อันตอกลงไปได้นี่เฮ็ดคนเดียวเบิดพี่น้องเมื่อวานนี่ค่อยๆเฮ็ดเอาแล้วก็เอาต้นตรงนี้ออกแล้ว ต้น <coughs> ต้นอิหยังวะลืมชื่อแล้ว ลิงกะแบ หรือเปล่าวะ เออ เอาออกแล้วต้นหนึ่ง โอ้บรรยากาศหนาวอยู่เนี่ย แล้วก็เอาซุ้มผักลงมาแล้วนะเห็นบ่แต่ว่ายังมันยังบ่ทันได้ปลูกอิหยังเพราะว่าดินมันยังบ่ทันเต็ม นี่ขึ้นแล้วพี่น้องเมื่อวานนี่แดดออกดี นั่นเห็นบ่ขึ้นแล้ว เริ่มทยอยขึ้นแล้วจ้ะอีนางยังบ่รดน้ำเพราะว่า คิดว่ารอเบิ่งว่ามื้อนี้ฝนสิตกบ่เมื่อวานได้เฮ็ดสวน อันนี้ก็ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ขึ้นจ้ะ เดี๋ยวกำลังอีอีนางกำลังสิขับรถออกไปเฮ็ดงานค่ะแล้วเดี๋ยวพาย่างเบิ่งสวนจักหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้ขึ้น ผักแคลก็ยังบ่ทันขึ้นนี่โอ้ยหนาว ฝั่งทางพู้นก็เตรียมที่จะปลูกสตรอเบอรี่แล้วพ่อใหญ่เพิ่นไปซื้อต้นกล้าสตรอเบอรี่มาแล้วเมื่อวานนี่เมื่อวานวันอาทิตย์แต่ว่าร้านขายดอกไม้เขาเปิดอยู่ โอ้ยรถเมล์ไปละนี่ เอ้ามันคือเป็นขาวๆว่ะ อ๋อมันแข็ง นี่อันนี้ตรงนี้เฮ็ดแล้วนี่ตัดตัดกิ่งไม้ออก แล้วก็เอาพลาสติกมาปูมาคลุม มันก็คลุมได้ป้องกันบ่ได้ดอกพี่น้อง แต่ว่าต้องทยอยตัดเอาซุปีเอา ปี ปีละเทื่อไม้เลื้อยนี่ มันเหนียวมาก แล้วมันก็เลื้อยไปทั่วเลยพี่น้อง นี่เฮ็ดไม้แล้วก็ซื้อดินมาใส่ เดี๋ยวรอให้อากาศมันบ่ค่อยหนาวกว่านี้ก่อนว่าแต่มื้อนี้อากาศหนาวเว้ยไปไปไปเฮ็ดงานกันพี่น้อง แต่บ่เป็นหยังดอกหนาวแค่ตอนเช้านี่แหละเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวอากาศมันก็อุ่นขึ้นค่ะ ไปทำงานกันดีกว่า ตื่นมามื้อนี้ตีห้าครึ่งนี่ บรรยากาศสว่างโล่พู้นตั่วท้องฟ้าน่ะ <laughs> สว่างมาก ไปทำงานกันเหมือนเดิมพี่น้อง